พี่น้องชาวไทยใหญ่ ชาวกะเหรี่ยง เค้ารักสถาบันกษัตริย์ไทยเป็นอย่างมาก เขาเทิดทูน โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็พระพันปีหลวง สบายดี สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้กับประมาณบ่ายสอง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่เกี่ยวกับการเมืองเบรกเรื่องการเมืองนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องพี่น้องชาวไทยใหญ่ ชาวกะเหรี่ยง เห็นภาพนี้ทุกท่านส่งมาให้ ทหารกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ แล้วก็ชาวกะเหรี่ยงจำนวนมาก จัดพิธีนะครับ เคารพพระพันปีหลวง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เห็นแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจ น่าชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับ พูดถึงครับ ตอนนั้นผมอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ สิบเก้า ปีเนี่ย ผมก็ไม่ได้ประทับใจอะไรขนาดนี้นะครับทุกคน แต่ผมมาประทับใจในช่วงที่ผมมาอยู่ในแคนาดา ผมมาอยู่ในแคนาดา สี่ ปีทุกคน ผมเริ่มประทับใจชาวกะเหรี่ยง ชาวไทยใหญ่ เพราะว่าผมไปแข่งกีฬาตะกร้อ ผมไปแข่งกีฬาตะกร้อนะครับ ผมขึ้นให้นะครับทุกท่าน ไปแข่งเกือบทุกรัฐในแคนาดาผมอยู่มาสี่ปี ไปแข่งทุกที่ส่วนมากเจอแต่พี่น้องชาวกะเหรี่ยง ชาวไทยใหญ่ เวลาที่เขาเห็นคนไทย คือผมจะไปกับน้องๆกลุ่มคนไทยในทีมเมืองผมใช่ไหม ก็ไปแข่ง เวลาเขาเห็นคนไทยมาเนี่ย เขารู้สึกดีใจ เขาเข้ามาทักทายเป็นภาษาไทย ถามไถ่เป็นยังไงบ้างพี่มาจากเมืองไหน กินอะไรหรือยังครับ อ่า พี่หยิบกินได้เลยนะครับ อ่า เพราะว่าคือเขาเป็นเจ้าถิ่นใช่ไหมครับ เวลาจัดงานแข่งกีฬาเขาเป็นเจ้าภาพ เขาก็จะขายของเมียเขาขายกลุ่มแบบว่าชุมชนเขาขายนั่นแหละ เขาก็ไม่ให้เราซื้อนะนะครับ <coughs> เขาบอกว่าคนบ้านเดียวกันนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกประทับใจว่าเออคนกะเหรี่ยง คนมอญ หรือพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่เขาเคยอาศัยอยู่ในเมืองไทย อยู่ทางภาคเหนือหรืออยู่ทางกรุงเทพก็แล้วแต่ เขารู้สึกเขามีความสำนึกบุญคุณของคนไทยแผ่นดินไทย แล้วก็รักในหลวงของไทย รักพระพันนะครับ พระพันปีหลวงของไทย ผมรู้สึกว่าเขาดีนะ เขาน่ารักมากขึ้น จากที่ผมอยู่กรุงเทพมานาน แต่ผมก็เคยเจอตั้งแต่คนคนคนพม่า คือต้องแยกออกนะครับว่าคนพม่ากับคนมอญคนกะเหรี่ยง คือคนละกลุ่มกัน อ่า แล้วคน มอญคนกะเหรี่ยงนะครับอ่าที่อยู่ที่นี่เขาก็บอกว่าเขาเป็นมอญเขาเป็นกะเหรี่ยงเขาไม่ใช่พม่าถ้าไปบอกว่าเขาเป็นพม่าเขาก็ไม่ชอบนะครับเพราะเขามองว่าเขามีชนเผ่ามีชาติพันธุ์เป็นของตัวเองนะครับอันนี้คือผมนำเสนอนี่คือต้องการให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าด้วยความคิดดีๆของเขาต่อประเทศไทยเนี่ยมันน่าชื่นชมอ่ามันต่างจากบางประเทศขอไม่เอ่ยชื่อเนาะประเทศข้างกำแพงประเทศข้างกำแพงเนี่ยโดยเฉพาะที่มาอยู่ในอยู่ในประเทศที่ผมอยู่ทุกวันนี้ประเทศแคนาดาใช่ไหมครับก็เยอะที่มาทั้งหมดนะครับผ่านประเทศไทยทั้งหมดเลยอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งหลายปีก่อนที่จะได้รับสถานะลี้ภัยไปอยู่ในต่างประเทศอ่าผ่านประเทศไทยนะแต่พฤติกรรมหรือว่าทัศนคติหรือว่า attitude ของเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยคิดเหมือนคนกะเหรี่ยงคนมอญนะอ่าผมสังเกตเนี่ยผมมาอยู่นี่สี่ปีนะถ้าตรงนี้มีเป็นวัดไทยหรือชุมชนไทยจัดงงจัดงานเนี่ยคนประเทศข้างกำแพงที่มีปัญหากับไทยอยู่ตอนนี้เขาจะไม่เข้ามามานะเขาจะไม่มางานเขาจะไม่วุ่นวายคือเขาไม่อยากคบอ่ะคือถูกไหมครับคือต่างคนต่างอยู่อ่ะ <laughs> นึกออกไหมอ่านะครับอันนี้เราเข้าใจว่าเออ <coughs> คนเราเนี่ยนะครับแตกต่างกันแม้กระทั่งผมมีเพื่อนคนนั้นแหละนะครับมีเพื่อนคนประเทศนั้นก็คือผมเป็นคนลาวเนาะนะครับผมชวนเขาเพราะว่าผมมีเพื่อนเป็นคนไทยเยอะผมก็เคยชวนเขาเนี่ยอ้าวไปงานอ่า festival ของไทยไหมเทศกาลไทยจัดงานเขาไม่ไปนะไอเราก็รู้ว่าทำไมเขาไม่ไปแต่เราแค่ชวนอยากชวนเอ้ยเขาไม่คบนะอ่าเขามองว่าเสียมหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยความหมายของเขานะเราเข้าใจนะครับอ่าแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะคนไทยก็เข้าใจนิสัยเขาคือเหมือนกันนั่นแหละนะครับคนไทยก็เวลาที่ก็จัดงานวัดเขาอ่าวัดเขม่อนเขาน่ะคนนี้ก็ไม่ไปนะคนไทยเขาก็ไม่สนใจเหมือนกันนะนะครับอันนี้ผมก็เลยอยากนำให้เสนอว่าเออสิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยไม่ว่าคำไม่ว่ากะเหรี่ยงมอญหรือประเทศข้างกำแพงเนี่ยก่อนที่จะมาถึงประเทศที่สามล้วนแล้วแต่ผ่านประเทศไทยแต่จิตสำนึกของบางคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมยกโป้ให้เลยนะคนกะเหรี่ยงคนมอญครับอยู่ในต่างประเทศนี่มองคนไทยคือคนบ้านเดียวกันเนี่ยหลายๆคนเขาคิดว่าผมเป็นคนไทยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมไปผมก็พูดภาษาไทยอย่างนี้แหละครับตั้งแต่อยู่เมืองไทย <laughs> ผมก็พูดภาษาไทยนะครับเขาก็คิดว่าเราเป็นคนไทยแล้วเราก็ฟังสิ่งที่เขาพูดให้ฟังเขาบอกว่าทุกๆหน้าหนาวเนี่ยเขาจะไปเยี่ยมบ้านอ่าบ้านของเขาคือภาคเหนือของไทยอ่าเชียงใหม่เชียงรายเขาคิดว่าเป็นบ้านเขานะครับทุกคน แต่เวลาที่เขาจัดงานนะครับอ่ารำลึกถึงทหารเขาบรรพบุรุษเขาเนี่ยเป็นมอญเป็นกะเหรี่ยงหมดเลย อ่าเวลาเขาคิดถึงบ้านเขาจะไปเที่ยวกรุงเทพ เขาจะไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงราย เออ นี่แหละครับพี่น้องผมน่าชื่นชมนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากกดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับ ทาง ช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสบายดี สวัสดีครับ